ก่อนอื่นแจ้งว่าเราทราบเนาะ แฟนป้าน้อยสามีป้าน้อยเสียซึ่งศพตั้งอยู่ พอโนนเมื่อวาน เนี่ยป้าน้อยก็ ตัวคนเดียว เดินทั้งวันรู้คิดอะไร ทำอะไรไม่ถูก ก็แจ้งว่าเราทราบเรื่องแต่วันนี้ทำ ไม่มีกิจกรรมอะไรวันนี้ วันคล้ายวันวันเกิดของท่านวันนี้คง งดสวดแต่ศพเขาบริจาคโรงพยาบาล ก็แจ้งให้พวกเราทราบ แล้วก็จะหายตัวไปอีกแล้ว ประมาณอย่างน้อย อย่างน้อยสามอาทิตย์ กลับมาก็ต้นเดือนหน้า วันนั้นพวกเราอยู่ทางนี้ก็ ปฏิบัติคือ ที่ที่เคย ได้รู้ได้เห็นได้ยินในโอปนยิโก น้อมหาตัวเองเพื่อให้มันเกิดธรรมะ ก็ซ้อมมาไว้ เผื่อวันใดวันหนึ่งไม่อยู่ถาวรทำไง ไม่แค่ไม่อยู่ชั่วคราว เพราะนั้นสามคำ หกคำ จากนี้ไป ก็เอาไปใช้กับชีวิต หนึ่งคือเวลาสถาน มันเกี่ยวข้องกับ ตัวเราอย่างไรคำว่าตัวเราในตอนนี้คือ ทุกคนก็ประกอบด้วยสามคำเป็นอย่างน้อยนั่นคือชีวิต ที่เราอยู่ตรงนี้แล้วก็มีจิต แล้วก็กรรม อันนี้คือพื้นฐานทั่วไป ในเวลาสถานที่บุคคล ก็เอามาใช้กับชีวิตเนี่ย นะครับว่าเวลาเอามาใช้กับชีวิตชีวิตตอนนี้เป็นยังไง ชีวิตเริ่มต้นจากคำว่าชีวิต ก่อนที่จะมีชีวิตอยู่ อยู่หลังที่จะมีชีวิตไปแล้ว คำว่าชีวิต ในขณะที่ เดี๋ยวนี้ขณะนี้เรามีชีวิต สรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เพราะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆถ้าจิต ของเรายังไม่เห็นพวกนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งเป็นคำที่สองก็คือว่าจิต มันก็สับสนวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ย วางไม่ได้ปลงไม่ลง เพราะความเขาไม่เข้าใจ มันเข้าใจว่าชีวิตแล้วก็จิต มันนำไปสู่การกระทำ หรือว่าพฤติกรรมของคนของมนุษย์ของสัตว์ ที่แสดงออก ที่เกิดจากความคิดของตัวเอง แสดงออกโดยคำพูด แสดงออกโดยการกระทำหรือว่าพฤติกรรม ก็คือผลงานนี่แหละนี่เขาเรียกว่ากรรม เป็นตัวสุดท้ายคำว่ากรรม เพราะฉะนั้นมาดูว่าชีวิตชีวิตควรจะประกอบอย่างไร หมายความว่าควรจะใช้ชีวิตอย่างไรในขณะที่มีชีวิตอยู่นี่ มีลมหายใจอยู่นี่ เราตัวอย่างเราก็เห็นเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นสามคำคือเวลา สถานที่บุคคล มันเกี่ยวข้องกันอย่างไร เวลา เรายังมีเวลาอีกมากเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ ย้อนกลับไปเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดในชีวิตเรา เป็นอย่างไร อันนั้นคือผลงานของเรา ที่จะมีขึ้นดีขึ้นแย่ลงในอนาคต นะครับว่าชีวิตทีนี้ เราดูยังไง คนบนโลกเจ็ดแปดพันล้านคน เราจะมองไม่เห็นเลยหรือว่าตัวอย่างที่ดีเป็นอย่างไร ตัวอย่างที่ไม่ดีเป็นอย่างไร เพราะทำไมไม่โอปนยิโกคือน้อมเข้าหา เรามัวแต่รอเวลาปฏิบัติธรรม นั่งหลับหูหลับตาเมื่อไหร่เรียกว่าปฏิบัติธรรมแล้วเขาเข้าใจผิดอย่างนี้มานาน ก็แปลว่าเวลาที่เหลือสิบกว่าชั่วโมงก็ไม่ต้องปฏิบัติธรรมกันแล้ว เราเข้าใจกันอย่างนี้ เป็นมิจฉาทิฏฐิ คือการเข้าใจผิด เราใช้เวลาผิดใช้ชีวิตผิด เราใช้ชีวิตด้วยความประมาท นั่นก็แปลว่าขณะที่เราไม่ปฏิบัติ เราก็จะเป็นผู้ประมาท ประมาทในวัยวันในชีวิต เดี๋ยวก่อนรอก่อน ช้าก่อน นี่คำว่าชีวิตแต่ชีวิตมันไม่รอ ชีวิตก็คือเวลา เวลาไม่เคยรอใคร เขาก็ไปของเขาไปเรื่อยติ๊กตอกติ๊กตอกเขาไปเรื่อยๆของเขา ใครจะดีใครจะชั่วเขาก็ไปตามกาลเวลา วันนี้ อันนี้คือเวลาคำเดียว ถ้าเราเอามาพินิจพิจารณา ในขณะที่เรายืนเดินนั่ง ก็เอายกมาพิจารณา เพื่อให้เกิดปัญญา อันนี้คือคำชีวิต จิต ของเราก็เช่นเดียวกัน เอาไม่ใช่ว่าเวลา เวลานี้ จิตของเราเป็นยังไง เราเท่านั้นที่รู้ ว่าจิตของเราเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง คือสภาวะ จะเรียกว่าสภาวะจิตเป็นยังไง จิตของเราก็ตาม ถ้าเรา ไม่เห็นสภาวะจิต พูดง่ายๆคือสภาวะธรรมนั่นเองสภาวะธรรมมันก็ไม่เกิด เมื่อสภาวะจิตมันไม่ดี สภาวะธรรมมันก็ไม่เกิดเมื่อสภาวะธรรมมันเกิดมันจะไปรู้ธรรมชาติ ความเป็นอยู่ของชีวิตได้อย่างไร เพราะนี่เขาเรียกว่าสภาวะ สภาวะธรรม นี่คือเวลา ในขณะที่การคิดต่อเวลาจากนี้ไป เรามีเวลาอีกเท่าไหร่ มันไม่ได้เยอะ เวลาสถานที่ สถานที่ที่ไหนควรทำตัวอย่างไร อย่างเช่นวัด เราจะเห็นว่าตอนนี้คำว่าสันติ มันเป็นยังไง กายเป็นสันติวาจาสันติแต่ใจ มันไม่ได้สันตินะ สันติคำเดียวเนี่ย พอหยุดพูดสักพักเดี๋ยวใจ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  พูดคนละคำกับเชี่ยวเจ้ากันหมดนะ นี่ความสงบนั่นคือวาจานะ แต่ถ้าเป็นสุภาษิต สุภาวาจา วาจาที่เป็นดี ก็ดีเลย แต่อย่างไรก็ตามตัว ที่เราจะต้องคำนึงก็คือสติ คิดอยู่ก็ดีทำอยู่ก็ดีพูดอยู่ก็ดี ให้มีสติท่องเอาไว้ สติต้องกำกับอยู่เสมอ คือแสงสว่างเกิดแล้วมันจะขจัดความมืด ความบอดความไม่รู้ความไม่เห็นความไม่เข้าใจ ชีวิตความเป็นอยู่ ในโลกใบนี้ ตัวปัญญาเป็นตัวขจัด เป็นตัวปราบความมืดคืออวิชชา ที่มันไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจชีวิต ความเป็นอยู่ไม่ใช่โอ้ชีวิตกว่าจะได้มาขนาดนี้ กว่าจะมานั่งก็มายืนมาเดินมานอน บนโลกใบนี้ก่อนหน้านั้น มันไม่ใช่ธรรมดา เพราะอีกไม่รู้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ ไม่ได้อยู่ในสภาวะของพวกเราแค่อยู่ในสภาวะสถานะ ความเป็นคนอย่างเราเนี่ยยังมีอีกเยอะ เทียบไม่ได้เลย เรามีแค่เจ็ดแปดพันล้านคนที่ ไม่ได้เป็นอย่างนี้คือสภาพอย่างนี้สถานะอย่างนี้ ที่มีโอกาสอย่างนี้ มันนับไม่ถ้วน เพราะนั้นพวกเราถือว่าโชคดี ที่ได้รูป ได้สังขารได้นามที่อาศัยอยู่แล้วถือว่าดีที่สุดแล้ว แต่เราไม่ใช้ของดีให้เป็นประโยชน์ เรากลับไปใช้ของดีให้มันเป็นโทษ คือไปใช้รูปร่างกายธาตุสี่ขันธ์ห้าสังขารนี้ในทางที่ผิดผิด โดยเพราะคือไม่ใช่เป็นประโยชน์เลย เมื่อกี้เราพูดถึงคำว่าคุก คุกก็คือเป็นที่ขังของคนละเมิดศีลห้า เช่นเดียวกัน คนที่ออกจากคุกได้ก็คนที่มีศีลห้าครบ อันนี้แค่คุกโดยสมมตินะ คุกเล็กน้อยๆที่เขาจับได้ไล่ทัน คนที่เขาจับไม่ได้ไล่ไม่ทันมีอีกเยอะ ที่อยู่นอกคุกเนี่ย เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคน ตราบใดที่ยังไม่หมดไม่พ้น พูดง่ายๆอย่าเป็นปุถุชน อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่ติดคุกนะ ทุกวันเรากำลังติดคุกอยู่ แล้วประมาท ไม่หาทางออกจากคุก คุกคืออะไร คุกคือวัฏฏะสงสาร เที่ยวเข้าเที่ยวออกคุกอยู่เนี่ยวนไปเวียนมาอยู่เนี่ย ถ้าเป็นนักโทษก็เขาออกเขาออกคุกอยู่เนี่ย พอทำดีขึ้นมาเขาก็ปล่อยออกมา ไปไปทำไม่ดีขึ้นมาเขาก็จับเข้าคุกอีก จิตของเราเนี่ยก็เหมือนกัน วนไปเวียนมาอยู่เนี่ยติดคุกในวัฏฏะสงสารอันนี้ แล้วเมื่อไหร่จะได้ออก คนที่ออกจากคุกเบื้องต้น พื้นฐานเหมือนกันเลย คนนั้นจะต้องมีศีลห้าเป็นพื้นฐาน ถึงจะออกจากคุกอันนี้ได้คุกคือวัฏฏะสงสารทีนี้ มาดูพวกเราศีลห้าแต่ละวันแต่ละคืน มันครบไหม ถ้าไม่ครบก็วนไปเวียนมาอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนมาไหนเสือติดจันอยู่นี่ ในสภาวะหรือสภาพ สภาวะธรรมอย่างนี้มันไม่เกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นวัฏฏะสงสารจะเป็นคุกที่ใหญ่ที่สุดใน จักรวาลอันนี้ ไม่ใช่ใหญ่ในประเทศโลก ใหญ่ที่สุด ในภัททกัปอันนี้ เป็นที่ขังของสรรพสัตว์ทั้งหลายสำหรับคนที่มีอวิชชา คือไม่มีความรู้ คนที่ไม่เข็ดไม่หลาบ ก็จะเป็นที่ขังอยู่อย่างนี้ แต่ว่าขังในสภาพไหนครูเขาก็แบ่งออกเป็นแดน หนักหน่อยก็เอาแยกแยกขังเลย คุกก็เหมือนกันกลับมาอีกถึงปล่อยออกมาแล้วกลายเป็นคน กลายเป็นสัตว์ นี่ขัดแยกแดนกันแล้ว นี่แดนคนนะ อันนี้แดนสัตว์นะ คนเขาอยู่ยังไงสัตว์เขาอยู่ยังไง ถ้าเรายังแยกไม่ออกอย่างนี้เราก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ ใช้เวลาอยู่อย่างนี้ แต่เป็นเวลาที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ใช้ชีวิตที่ไม่คุ้มค่า กับ การเกิดเป็นคนซึ่งไม่ใช่ง่ายๆกว่าจะได้เกิดมามีธาตุสี่ขันธ์ห้าอย่างพวกเรานะ มันไม่ใช่ธรรมดา แล้วต่อไปจะได้กลับมาเป็นคนอีกหรือเปล่าเอาแค่นี้ เอาแค่เป็นคนเป็นมนุษย์นะ จะพูดถึงเทวดา เทวดาไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ คือไปเสวย คือจะออกจากร่างไม่ได้เสวยอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีความดีความชั่วเกิดขึ้นไปเสวยหมด หมดบุญ หมดอายุไขก็กลับมาเหมือนเดิมกลับไปไหนทีนี้ต้นทุนไม่มี เดี๋ยวคิดว่าจะเป็นเทวดามันจะดีอาจจะแย่กว่าเก่า อยู่ในโลกมนุษย์อาจจะแย่กว่าเทวดา เพราะฉะนั้นเราทุกคน ถือว่าโชคดีตรงที่ เรามีทางเลือก จะเลือกไปทางไหน สมเด็จสังฆราชพระองค์ที่แล้วท่านตรัสเอาไว้ ชีวิตของเรามันน้อยน้อยนัก พวกเราลองไปอ่านดู น้อยมากๆไม่ใช่น้อยธรรมดา ชีวิตของเขาเนี่ย เราเลือกได้ เลือกไปทางไหน ไปทางดี ไปทางไม่ดีเลือกขึ้นบน เลือกลงล่าง โดยการกระทำ โดยความคิดคำพูดการกระทำของตัวเราเอง ถ้าเราคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี เราก็ต้องจินตนาการเองว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเป็นที่ทางไหน มันอยู่ที่เราคนอื่นไม่ได้มีอิทธิพลอะไรเลย คิดแทนเราไม่ได้พูดแทนเราทำแทนเราไม่ได้ และเราก็เป็นรับผลงานอันนั้น เป็นทายาท เป็นผู้รับมรดก ก็อยากให้มรดกนั้นเป็นมรดกธรรม ถ้ามรดกธรรมเกิดขึ้นแล้ว เราก็เป็นเจ้าของทรัพย์ ทรัพย์อันประเสริฐ นั้นๆซึ่งต่างกับทรัพย์ ที่เป็นของโลกที่มีอยู่ทุกวันนี้มีขนาดไหนก็ ทำอะไรไม่ได้ โลกียทรัพย์ทำอะไรไม่ได้ ของโลกุตตรทรัพย์หรือทรัพย์ข้างหน้าอริยทรัพย์ เท่านั้นที่เป็นที่พึ่งพาเราได้ เพราะฉะนั้นอยากจะใช้ชีวิตอยู่ ด้วยความประมาท ให้นึกถึงว่าเวลา สถานที่บุคคลทำตัวอย่างไรทำตนอย่างไร ชีวิต ควรจะประกอบด้วยอะไร จิต คือสภาวะจิตควรจะเป็นอย่างไร กรรมอยู่ที่การกระทำนี่แหละ ที่แสดงออกทางความคิด ของคำพูดการกระทำหรือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ถ้า กายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีมโนกรรมก็ดี ไม่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม คือไม่มีธรรมะปัญญา สภาวะของคนสัตว์ทั้งหลายไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้เราต่างจาก สรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จัดการความคิดของตัวเอง คำพูดของตัวเอง การกระทำของตัวเอง คือพฤติกรรมนั่นก็คือจิตนั่นเอง เอาจิตมาอบรม เรียกจิตมาอบรม เพราะจิตมันไม่ดีมันนิสัยไม่ดี เอาจิตมาอบรม โดยการยืนเดินนั่งทุกคนมีสติ สอนมาว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ พูดอย่างนี้ไม่ได้ ทำตัวอย่างนี้ไม่ได้ นะคืออบรมเรียกว่าอบรมจิต แต่ถ้าเราไม่เคยอบรมมันเลยมันจะเกิดอะไรขึ้น ปล่อยปละละเลยก็คุกเป็นที่อยู่ไง คุกเป็นที่ไปข้างหน้าก็วัฏฏะสงสารรออยู่ ไปไหนไม่ได้เพราะเราไม่อบรม คนที่ไม่อบรมก็คือไม่ฉลาด จิตไม่เกิดไม่มีสติปัญญา ไม่มีธรรมะปัญญามันไม่ฉลาด มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ เพราะนั้น ถ้าภาษาเราง่ายๆคือ คนโง่คนฉลาดมันต่างกันตรงนี้แหละ ก็ภาษาง่ายๆภาษาบ้านๆเราเนาะแต่นี้เราจะเลือกเอาแบบอยู่แบบโง่ๆหรืออยู่แบบฉลาด เราเลือกได้ เหมือนที่สมเด็จสังฆราชองค์ที่แล้วท่านตรัส เลือกได้หมด เลือกเสร็จแล้วอย่าไปโทษใครนะ อย่าไปคนไปโทษกรรมไปโทษเวรซึ่งอะไรก็ไม่รู้ ถามว่าเวรคืออะไร กรรมคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน พอเขาพูดมาอย่างนี้ได้ยินมาอย่างนี้เขาพูดต่อทำต่อคิดต่อ ก็เลยไม่เข้าใจว่าเวรมันคืออะไรกรรมคืออะไรใครเป็นเจ้าของ ก็ตัวเองนั่นแหละ ตัวเราเองแหละก็เป็นเจ้าของ เมื่อเราเป็นเจ้าของเราจัดการได้ไหม ได้แต่เราทำไมเราไม่จัดการ ถ้าคิดว่าอันนั้นเป็นสมบัติของเรา ทำไมเราจัดการไม่ได้ นะอันนี้คืออานิสงส์ หรือว่าผลในการปฏิบัติธรรมถ้า เรามีแนวความคิดอย่างนี้ จะเป็นเวลาไหนก็ตามสถานที่ใดก็ตามอยู่กับใครก็ตาม ถ้า จิต ของเราเป็นธรรมะมีธรรมะไม่ใช่รู้ธรรมะ รู้ธรรมะพอแล้ว คนที่รู้ธรรมะมันเยอะแล้วบนโลกใบนี้ แต่คนที่มีธรรมะ มันมีน้อย เราจะเลือกเอาแบบรู้ธรรมะหรือว่ามีธรรมะ ก็เลือกได้ เพราะฉะนั้นช่วงที่ ไม่อยู่เนี่ยก็ให้เราถึงนับไว้เวลา สถานที่บุคคล ชีวิต จิตกรรมธรรมะปัญญา ต้องลงด้วยปัญญา ที่เหลือไม่ต้องไปทำอะไรเลย ไม่ต้องไปทำเลยเพราะธรรมะสังเวชวิราคะ นิพพาน มันเป็นเองโดยอัตโนมัติ เออขั้นตอนของมันเพราะนั้น ฝากพวกเราทุกคนอย่าใช้ ชีวิตอยู่ด้วยความประมาท ในวัยในชีวิตท่องไว้เวลาเวลานี้ ควรทำแต่เวลานี้ควรคิดอย่างไรเวลานี้ควรพูดอย่างไรเวลานี้ควรทำอย่างไร มันจะได้ใช้เวลาให้มันคุ้มค่า ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์จริงๆกับคำว่าเวลา ไม่ใช่เอามาดูแค่นาฬิกาว่าเวลานี้ เที่ยงแล้วบ่ายแล้วคอยแล้ว แค่ดูเวลาเฉยๆแต่ไม่รู้ดูเพื่ออะไร มันเที่ยงแล้ว มันได้ประโยชน์อะไร มันบ่ายแล้วมันเป็นยังไง แต่ถ้า ดูเวลาแล้วเทียบกับชีวิตเรา ช่วงนี้มันยังเช้าอยู่ก็คือวัยเด็ก วัยกำลังเกิดขึ้นวัยกำลังเติบโต ไม่ว่าจะเป็นทางโลกและทางธรรม ก็ถือเป็นวัยเด็ก วัยเด็กมันเที่ยงแล้ววัยกลางคนแล้วเนาะ ตอนนี้ชีวิตเราอยู่วัยกลางคนแล้ว วัยที่ผ่านมาคือวัยเด็ก วัยเริ่มต้น มันเป็นยังไง ตอนนี้มันบ่ายแล้วมันคล้อยแล้ว เวลามันใกล้จะหมดแล้ว ก็ท่องไว้อย่างนี้ เวลาหมดค่ำแล้ว ลงดิน เขาเอาไปเผาเขาเอาไปฝังเพราะหมดเวลาแล้ว หมดทำอะไรไม่ได้แล้วชีวิตนี้ก็วนกลับมาอีก มันไม่ตายแล้วมันไม่ได้สูญ วนกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้มันก็เรียกว่าติดคุกนะเรียกว่าวัฏฏะ ตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว เพราะนั้น เราท่านทั้งหลายถ้ายังใช้ชีวิต อยู่ด้วยความประมาทยังรอวันเวลาสถานที่บุคคล ต้องไปหาคนนั้นคนนี้คนโน้น สำนักนั้นสำนักนี้ มันเสียเวลา นั่งอยู่ตรงไหนเป็นตรงนั้น บุญกับบาป ทำอยู่ตรงไหนเป็นบุญทำบุญตรงไหนเป็นบุญตรงนั้นทำบาปตรงไหนเป็นบาปตรงนั้น มันไม่เกี่ยวกับสถานที่บุคคลเอาให้เข้าใจ ตามหลักการตามหลักเกณฑ์อย่างนี้ ชีวิตเราจะมีคุณค่า จะมีประโยชน์ โทษมันก็จะน้อยลง เพราะนั้น ชีวิตเราถ้าใช้คุ้มอย่างนี้แล้ว ไม่ต้องไปกลัวตาย ตายเมื่อไหร่ก็ได้พร้อมที่จะอยู่พร้อมที่จะตายต้องอย่างนี้ ถ้าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว พร้อม เพราะฉะนั้นสร้างความพร้อมอันนี้ให้เกิดขึ้นกับเราเสมอทุกวัน อย่าใช้ชีวิตอยู่ความประมาท อันนี้คือธรรมะ ฝากพวกเราสำหรับช่วงที่ไม่อยู่ก็เอาไปเป็นพิจารณา นำโอปนยิโกน้อมไปสู่การปฏิบัติ เราก็จะได้เกิด ผล ในทางที่ดีขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อ ในการครองชีวิต ว่าอยู่แบบโลกก็ตามอยู่แบบธรรมก็ตามโดยเฉพาะนี่คือสมณะพระเณร เป็นผู้แนะเป็นผู้นำต้องเป็นตัวอย่างทุกเรื่องเลย ต้องเป็น นำกว่าชาวบ้านต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้มากกว่าชาวบ้าน ไม่ใช่เป็นนำในทางที่ไม่ดี นำที่มันนอกจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็เรียกนำนอกทาง มันนอกลู่นอกทาง ไม่ใช่ทางธรรม เพราะมันไม่เชื่อแต่ครูบาอาจารย์มันยังไม่เชื่อเลย พุทธธรรมสงฆ์จะเอาอะไรมาเชื่อ จิตของอะไรก็ขาดใจสารคมเมื่อไหร่นะ ไม่มีสภาวะความเป็นคนเป็นมนุษย์ ท่องไว้อย่างนี้ สิ่งที่ประเสริฐที่สุดในโลกใบนี้คือไตรสรณคม มันต้องไปพึ่งอะไรอีกแล้ว พระเจ้าก็ตรัสเอาไว้แล้วไม่เชื่อพระเจ้าแล้วไปเชื่อใคร ก็เชื่อตัวเองเชื่อใครก็ไม่รู้เชื่อบุคคลเชื่อสัตว์สิ่งของ ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเนี้ย อนาคต คุมต้องทำนาย โอเคปัจจุบันก็ลำบาก ตอนนี้จะใช้ชีวิตอยู่ประมาณคือยกพระรัตนตรัยให้มันสูงขึ้น แล้วก็อยู่กับพระรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของอริยสงฆ์ จิตใจของเราจะไม่ตกต่ำ ไปกว่านี้คือความเป็นคน อย่างน้อยที่สุดก็ ยังไม่หมดไม่พ้นก็ยังได้เกิดมาเป็นคน ยังสร้างบารมีต่อได้เพราะไม่งั้นก็หมดเลยนะ เป็นสัตว์ต่ำกว่ามนุษย์ต่ำกว่าคนเมื่อไหร่หมด เสียเวลาไปชาติหนึ่ง ก็ฝากพวกเราทุกคนเพื่อเป็นแนวนึกแนวคิดแนวพิจารณา พวกเราเช้านี้ เราขออนุโมทนาความดีพวกเราทุกคนที่มาร่วม ฟังธรรมจำวัดปฏิบัติธรรม ณสถานแห่งนี้อยู่บ้านก็ดีอยู่วัดก็ดี ขอให้เราได้เรามีสติปัญญาใช้สติปัญญา ให้มันเป็นประโยชน์อย่าไปทำให้มันเป็นโทษ ทั้งตนเองและผู้อื่น ชีวิตเราก็จะอยู่เย็น ก็คืออยู่แล้วก็เย็นมันถึงจะเป็นสุข เพราะนั้นขอให้เราทั้งหลายได้ ทั้งหมดทั้งมวลได้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนทุกท่านเทอญ